ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
You know I still love you, baby.
ให้เรือเนื้อจะได้ เป็นยาเรา อยากรอให้ลูกมาก่อนอยากรอให้ลูกมาตอนหยุดเต้น รอให้ลูกมาก่อน
날 위해 그랬던 그 말, 넌 부족하다는 그 말, 이젠 그만해. 넌 나를 알잖아. 왜 원하지도 않는 걸 강요해. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람이 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody.
นี่เต้นของลูกเขาเหรอ เอ้าผูกเกือบหัวกระแทก
นะครับพี่ฝนนะเป็นนักกีนะครับ พี่ฝนนะ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับแม่ครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
อ่าขี่ไป
ทำอะไร คันนี้ จะผิด จะยานพอออกก่อน ของในรถนะ จะเป็นให้ให้ อยากอยากรอให้ลูกมาก่อนนะ นี่เธอ มาทางนี้สิ มีของขายเยอะแยะเลยนะ เราไปดูร้านนั้นดีไหมฉันชักจะหิวแล้วสิ ข้าวเหนียวสังขยา แต่อร่อยค่ะ ไม่ชอบไปถามแม่ครัวได้นะคะ
ไหนไหน
ข้างหลังอะไง ไม่รอสุดเลย
เก่งเว้ยเก่งเก่ง
ป้องป้องป้อง จัดจาน เขาพูดอะไรไม่ออกหมด เขาพูดอะไรก็ร้องเพลง ไข่มุกมาคอยนำ
แต่แต่
ไปหา
โทษนะครับโทษ
อ่ะตอนนั้น แม่
ครับ
พ่อฮะ
นี่เห็นไหมพูดแล้ว รัก bonus ไหมครับ
รักนะคะ
ครับ
เป็นเด็กดีนะครับ
แม่ดิงเกียฮะ